ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนพลัดถิ่นหากินหลังคันนะครับ ก็วันนี้พามาชมบรรยากาศท้องทุ่งท้องนานะครับ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ ช่วงนี้ก็ยากในเรื่องของการ ออก หาปลานะครับ เนื่องจากว่าฟ้าฝนตอนนี้ตกทุกวันนะครับ ก็มาถ่ายท้องทุ่งท้องนาให้รับชมกันไปก่อนนะครับ จะได้ไม่ หายคิดถึงกันนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ในเรื่องของการ ทำคลิปนะครับ ก็ผมก็เพิ่งเริ่มทำใหม่นะครับ บางครั้ง การถ่ายการพูด อาจจะยังไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะครับ ก็จะพยายามพัฒนาตัวเองนะครับ ให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในการ ถ่ายภาพบรรยากาศต่างๆนะครับ ลงในช่องคนพลัดถิ่นหากินหลังคันนะครับ อาจจะพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ บางครั้ง การถ่ายก็อาจจะให้ภาพบรรยายไปนะครับ เป็นไงครับ สวยงามไหมครับ ท้องทุ่งท้องนา ครับ ต้นข้าวเขียวๆนะครับ ต้นไม้เขียวๆช่วงหน้าฝนนะครับ แต่ถ้าฤดูแล้งก็แล้ง มากนะครับ ปีนี้ต้นปีที่ผ่านมาน้ำไม่มีเลยนะครับ บริเวณแถวนี้นะครับ เพิ่งมามีน้ำเพิ่งได้ทำนากันนะครับ อันนี้ก็เป็นที่นาของพี่ชายของผมนะครับ ก็แบ่งเป็นนาพื้นที่นาบางส่วนนะครับ แล้วก็ ในส่วนนี้ก็แบ่งเป็น เป็นสวนนะครับ ปลูกสวนต้นไม้นะครับ ไม้ยืนต้น แล้วก็จะมีพวกไอ้ ต้นไผ่ต้นหน่อไม้นะครับ ปลูกไว้ปลูกไว้กินนะครับ หรือที่ชาวบ้านเขา แถวๆนี้เข้ามาเขาก็เอาไปกินกันนะครับ ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ เราไม่ได้เป็นระบบปิด เราทำเป็นระบบเปิดนะครับ แบ่งๆกันกินไป แบ่งๆให้ชาวบ้านกินไปนะครับ ไม่ได้ห่วงนะครับ มาเอาได้แต่อย่าทำลายนะครับ อันนี้ก็เป็นบ่อนะครับ ขุดไปหลายรอบแล้วนะครับ ไม่รู้ดินโคลนมาจากไหนนะครับ เอาแมคโครมาขุดไปแล้วก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ดินโคลนขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ เอาปลามาปล่อยไว้ก็ออกหมดนะครับ ครับให้ดูภาพบรรยากาศ ท้องทุ่งท้องนาไปก่อนนะครับ ก็จะพยายาม พัฒนาฝีมือตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตัวผมเองก็ทำงานโรงงานนะครับ ทำงานโรงงานเป็นลูกจ้างนะครับ ก็ทำจันทร์ถึงศุกร์นะครับวันหยุดก็เป็นวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ แต่ส่วนใหญ่วันเสาร์ก็ต้องไปทำ overtime นะครับ ถ้าไม่ทำ overtime เงินเดือนก็ไม่พอใช้นะครับ ตอนนี้เศรษฐกิจแบบนี้นะครับ รายได้กับรายจ่ายมันไม่สมดุลกัน น่าจะเหมือนกันทุกคนนะครับ อะไรก็แพงไปหมดนะครับ จะซื้อกินอย่างเดียวก็ไม่ไหวนะครับบางทีก็ต้องออกหาแบบนี้นะครับ ไม่งั้นเงินเดือนออกมาก็หมดนะครับ ดีว่า เรามีทุ่งมีนานะครับ หาเก็บ ผักเก็บปลาอะไรไปกินไปนะครับพอได้ประหยัดบ้างนะครับ ตั้งเขามาอีกแล้วเดี๋ยวก็ตกอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวมันรู้เวลามันก็ตกแล้ว น้ำยังไม่เยอะนะครับยังไม่เต็มคลองนะครับ เดี๋ยวรอน้ำเหนือมาเนี่ยน่าจะ เต็มตลิ่งแน่นะครับ ก็ ถ่ายบรรยากาศให้ดูไปก่อนนะครับ จะได้ไม่ลืมกันนะครับ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ใครที่ดูยังไม่เข้ามากดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ น้องใหม่หัดทำนะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ หรือบางท่านที่เป็นยูทูบเบอร์อยู่แล้วนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สามารถเสนอแนะผมได้นะครับ ยินดีที่จะรับฟังและก็พัฒนาปรับปรุงตามคำแนะนำ ของพี่ๆนะครับ ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ มาแล้วครับฝนลงเม็ดมาแล้วครับ เอาแล้วตกแล้ว ครับ ก็ ยังไงก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝนลงเม็ดแล้วครับ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ